มาดูมาดูนางโซเฟีย มันอีนู่นมันอีอีกินนกเขาเลยแต่นู้ อืม โซเฟียคงนึกว่าตัวเองเป็นแมวหรือเปล่าดู มันจะโจมตีนกเขาทุกคน แล้วนกเขาสองตัวเลยนะ Yeah, she want to eat bird. There, two bird, mountain bird. <laughs> นกเขากำลังจีบกันครับ ไปดูนางโซเฟียดูนางโซเฟีย ไม่รู้จะโจมตีกี่โมงดูทุกคน ผมว่าวันนี้น่าจะเย็นพอดีแล้วดูนกเขานกเขาชิวมาก ดูนกเขานกเขายังชิว คือนกเขามันคงคิดว่าโซเฟียเป็นแมวอะนะ แต่เจ้านกเขานี่มันก็อยู่ที่นี่มา พร้อมๆพร้อมๆกับโซเฟียนี่แหละ น่าจะเป็นเพื่อนกันแหละ เอา แล้วมันจะโจมตีไหนอันโซเฟียเสือมันมันมานี่แล้วลูกสองตัวมันมานี่แล้วลูก